ใช่ไหมจ๊ะ โอ้เขียนสวยๆเด้อน้องนะโมเด้อล่ะ
ไหนตัวไหน
เอาเขียนลูก
เอาเขียนดิ
เขียนไหมเขียนดีๆเขียนดีๆนี่เขียนตรงนี้อ่ะ
เขียนดีๆอะไรน่ะ ดูไม่ออกนี่เขียนตรงนี้ ตรงนี้
จับดีๆลูกมา
จับดีๆจับไม้ดี
เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมอีกอ่ะเขียนสวยๆนะครับ คืออะไร
ๆเลขอะไรนะ
2
1
2 1
0
0
012ใช่ไหม
012 210
ใช่ไหม210ใช่ไหม
ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
4012เอาเลยคือไปเรื่อยๆอยู่สั
3
3
อ่ะสองตัว43
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
โอ้รูปหัวใจ
รูปหัวใจ
ลายเซ็นลายเซ็น
อ๋อลายเซ็นลายเซ็น
ด้วยของน้องนะโมนู่นไปแล้ว
อ๋อ สองมี
34012
สองตัวคือ34
34
เลขสามตัวคือ
012
012อ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ใหม่
เขียนชัดๆดิเอา
ผมจะเขียนข้างฝั่งนี้เลยเนาะ
ไม่ทับตัวเดิมเลยได้ไหม
ฮะ
ทับตัวเดิมเลยได้ไหม
ครับตัวเดิมเลยเหรอ
เออ
ตัวไหน
มันจะไอ้ยังไงนี่ศูนย์เอามือเขียน
นี่ไง ไอ้นี่เออ
เอา3
ไอ้นี้4
4
ไอ้นี้0
0อันนี้
ไอ้นี้1
1
ไอ้นี้
อันนี้สอง
2 2ตัวใหญ่กว่าเพื่อน
สองตัวใหญ่
นี่
นี่นี่
นี่
มันมีพริก
3 4
มันมีพริก
0 1 2 34012นะครับ
เลขน้องนะโม
น้องนะโมครับ
ใส่พริกด้วยเดี๋ยว